ดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้คลิปเต็มนะ อันนี้ประชาสัมพันธ์สถานีรถไฟลพบุรีนะ เพื่อนๆมาอย่าตกใจนะ สวยกันทุกคนจ้ะ
สวัสดีค่ะ ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวงานวังนารายณ์วันที่ สิบถึงสิบเก้า นะคะ แต่งชุดไทยมาร่วมถ่ายรูป มีประดับไฟสวยมากเลยค่ะ
มากับ รถไฟไทย ค่ารถไฟไม่แพง
ใช่ ถูกต้องค่ะ เที่ยวได้ตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเลยนะคะ ค่ารถไฟถูกมากค่ะ ยังไงมาเจอกันนะคะ
แล้ว
ที่สถานีรถไฟลพบุรีค่ะ
บริการดีจริงๆ เพราะว่าเมื่อก่อนยายพินเอารถส่วนตัวไปกรุงเทพนะ ไม่กล้าขึ้นรถไฟ เพราะกลัว พอขึ้นแล้วตอนนี้ไม่เคยเอารถส่วนตัวไป ไปรถไฟตลอด รถไฟใจดีที่สุด พนักงานก็ใจดี แล้วก็ <laughs> สาวสวยด้วย <laughs> มีน้องสวยๆมายืนรอทุกวันนะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าเพื่อนยายพินนะมาจากเหนือ ถ้าขึ้นมาจากเชียงใหม่มาลงนี่ ค่ารถแพงไหม
ก็ถ้าเป็นรถธรรมดาชั้นสามก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทค่ะ
หูหน้ามา
ใช่แต่ถ้าเป็นรถนอนหน่อยก็ประมาณไม่เกินหนึ่งพันบาทค่ะ
ถ้าถ้าประหยัดมารถไอ้นี่เนาะ แต่ถ้าเกิดต้นทางมาจากกรุงเทพมานี่
ใช่
แค่ยี่สิบเจ็ดบาทนะ มาลพบุรีอ่ะขาหนึ่งยี่สิบเจ็ดบาทนะพ่อจ๋าแม่จ๋ามาจากกรุงเทพมาเที่ยวงานวังเนี่ย เดินเที่ยวเที่ยวได้ทั้งวันทั้งคืน ของกินอร่อยอร่อยเยอะสาวสวยเพียบน่ารักมาก และคนลพบุรีใจดีทุกคนจ้ะ ที่เที่ยวเยอะจ้ะ ยืนอยู่ตรงนี้เราจะมองเห็นสัมปการอยู่ใกล้ๆนะ แล้วพอลงรถไฟปุ๊บเราเดินไม่ทันเมื่อยจ้ะ แค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงงานแล้วจ้ะ
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณสิบห้านาทีได้ประมาณประมาณสิบห้านาทีค่ะ
นั่น นั่นแหละ มีมีไอ้นี่ด้วยนะ มีสำล้อบริการด้วยนะ เดี๋ยวยายพินพาไปดู เพราะยายพินเห็นแล้ว อันนี้เมืองลพบุรีเมืองน่าเที่ยวนะ บอกเลยมีของอร่อยอร่อยเยอะ เห็นประชาสัมพันธ์สวยๆแล้วไม่อยากไปไหนเลย อีกเดี๋ยวดูเวลาก่อน เดี๋ยวจะถ่ายเพลินแล้วไม่ทันทันรถ เดี๋ยวไปดู ข้างหลังมีรถสามล้อบริการขี่รอบเมืองนะ เดี๋ยวยายพินพาไปดูนะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มากันเยอะนะ เดี๋ยวยายพินพาเดินนะเนี่ย แค่เดินออกมาจากไอเนี่ย อาคาร อาคารอะไรล่ะ อาคารพักผู้โดยสารนะที่เราซื้อตั๋ว เราก็จะเห็นนี่แหละจากวัดพระธาตุ เห็นไหม เดินออกมาไม่กี่ก้าวจ้ะ อ๋อรถนี่จ้ะ มีสามล้อบริการเที่ยวรอบเมืองเนี่ย แค่เพื่อนๆนำสตางค์ติดตัวมาไม่ต้องมากหรอกจ้ะ อันนี้เดี๋ยวพินไม่พาไปไกลมากนะ พาดูแค่วัดพระธาตุ ตอนนี้เขาเริ่มตั้งตั้งซุ้มกลางคืน มีไฟประดับแล้วนะ เห็นไหม แล้วมองเห็นสัพการมองเห็นปางสามยอดอยู่ใกล้ๆจ้ะ ไม่ไกลจ้ะ ค่ารถไฟถูกมาก เดี๋ยวยายพินพาดูไอ้นี่นะ ป้ายเดินรถใหม่นะ อันนี้ เห็นไหม มันมีรถมาตลอดทั้งวันทั้งคืนจ้ะพอเราเดินเล่นเดินงานเดินเที่ยวงานกันทั้งวันแล้วเราก็ มานั่งรอรถไฟกลับบ้าน ค่ารถไฟถูกมากนะ มากันเป็นหมู่คณะก็ได้หน้ามา อันนี้ กรุงเทพศิลาอาสน์จนกว่าจะมีกำหนดเปลี่ยนแปลง น่ารักมาก สวยและยังน่ารักอีกพาเดินดูสวยๆเนาะเดินรอรอรถเดี๋ยวรถรถมา เก้าโมงสิบห้านาที เนี่ยมองเห็นสามการมองเห็นปางสามยอดอยู่ใกล้ๆเลยจ้ะ ไม่ไกลนะ เนี่ยการขึ้นรถไฟมามันมีเสน่ห์อย่างนี้นะเดี๋ยวถามยายพินมาเดินเลาะหาอะไรแหละ ยายพินมาเดินเลาะไอ้นี่ ไปเดี๋ยวขึ้นก่อน ข้ามทาง อันนี้ลานที่นั่งรอรถเนาะ เนี่ยมองเห็นสามประการอยู่ใกล้ๆนะพ่อจ๋าแม่จ๋าน่ามาเที่ยวจากขึ้นรถไฟมามาลงเนี่ย ไม่ไกล ข้างหน้ายายพินคือคืออะไรนะ วัดพระธาตุเรา อันนั้นเห็นอยู่ตรงโน้นอะไปเดี๋ยวยายพินขอย้อนกลับก่อนเนาะมันไกลเกินไปแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวเพื่อรถมาแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ยายพินก็มากับไอ้เนี่ยกระเจี๊ยบแดง <laughs> ไม่ใช่กระเจี๊ยบแดง <laughs> ไอ้ รถ รถซื้อแกงยายพินเนี่ย ลืมของไว้ในรถเนาะเดี๋ยวเดินย้อนมาเอาก่อน อันนี้ยายพินมามาจากบ้านก็คือนี่นะเอารถมาจอดนี่เลยจากสถานีรถไฟแล้วก็ขึ้นรถไป พอลงรถไฟมามันก็คือเอารถกลับ สะดวกนะกับการนั่งรถไฟไปอ่ะ เดี๋ยวขอหยิบของก่อนลืมมากไปได้ของละ เนี่ยเดินเลาะออกไปเนี่ยเห็นไหม วัดพระธาตุอยู่ใกล้ๆแล้วก็มาเที่ยวงานวังนารายณ์ น่ามาจ้ะเพื่อนๆยายพินมาเลยนะพ่อจ๋าแม่จ๋าแฟนคลับยายพินทั้งทั้งหลายอ่ะ ได้ของละ ยายพินจะไปหาหมอที่จะใช้ค่าใช้เสียค่าใช้จ่ายแค่กี่บาทเอง ค่ารถห้าสิบเจ็ดสองขาก็ยี่สิบเจ็ดสองขาก็ห้าสิบสี่บาทค่ามอไซค์รับจ้างอีกหกสิบบาท มันก็ถูกนะประหยัดนะ สถานีลพบุรียินดีต้อนรับ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ คลิปต่อไป โชคดีเป็นของท่านผู้ชม